สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
เป็นธรรมดาของคู่รักที่ต้องอยู่ห่างกันและจะกลัวว่าวันหนึ่งระยะทางจะทำให้เลิกกันหรือเปล่าแล้วก็สถิติรอบตัวเราต้องเลิกกันเพราะระยะทางมันก็มีให้เห็นกันแทบทุกวันนะครับแน่นอนว่าการพบเจอสิ่งใหม่คนใหม่อาจจะทำให้ทั้งคุณและก็เขาไขว้เขวได้เพราะฉะนั้นวันนี้ Nakashima Mark Channel จึงมีเคล็ดลับของรักแบบระยะไกลให้ไปยังไงด้วยกันรอดไม่เลิกกันแน่นอนนะครับส่วนจะมีข้อมูลอะไรบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับใน4เคล็ดลับรักระยะไกลทำได้รับรองไม่มีทางเลิกกันแน่นอนนะครับมาเริ่มกันที่ 1. ติดต่อกันเสมอแน่นอนว่าระยะทางทำให้เราห่างกันก็พออยู่แล้วอย่าทำให้ช่องว่างระหว่างคุณกับเขายิ่งห่างกันไปเลยเดี๋ยวนี้นะครับเทคโนโลยีก้าวหน้าไปไกลมากใช้มันให้เป็นประโยชน์อาจจะโทรคุยส่งข้อความหรือจะวิดีโอคอล Skype FaceTime ก็ได้นะครับแล้วแต่คุณจะสะดวกเพื่อให้คุณได้เห็นกันและกันให้หายคิดถึงกันบ้างอย่างเงียบหายไปเลยหรือถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็คุยกันสัก 2-3 นาทีก็ได้ให้รับรู้ว่าคุณยังมีกันและกันอยู่นั่นเอง 2. ความเข้าใจมีเหตุผลเรียกว่า2อย่างนี้สำคัญมากๆนะครับสำหรับคู่รักที่มีรักระยะไกลต้องเข้าใจว่าแต่ละคนต้องมีชีวิตเป็นของตัวเองมีสิ่งที่ต้องทำท่องไว้ให้ขึ้นใจนะครับเราไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเขาและเขาก็ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเราแต่เราคือส่วนเติมเต็มที่จะมาทำให้ชีวิตของกันและกันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นถ้าคิดได้แบบนี้เราจะเข้าใจความจำเป็นของการแยกห่างกันมากขึ้นอย่างนั้นนะครับ 3. อย่าลืมหาเวลามาเจอกันอย่าให้คำว่าระยะทางมันเข้ามาพรากคุณสองคนออกจากกันหาเวลามาเจอกันบ้างแม้ว่าจะยุ่งแค่ไหนห่างกันแค่ไหนก็ต้องจัดสรรเวลามาเพื่อเจอกันอย่ารอให้ใครคนใดคนหนึ่งเป็นฝ่ายมาหาเปลี่ยนเป็นถ้าใครว่างไปหามันน่าจะดีกว่านะครับมันไม่จำเป็นหรอกนะครับว่าเขาต้องมาหาคุณเท่านั้นแล้วก็คุณเองก็เป็นฝ่ายไปหาเขาได้เช่นกันเชื่อเถอะนะครับว่าวินาทีที่ได้สบตามองกันตรงๆแบบที่ไม่ได้มองผ่านหน้าจอวินาทีนั้นนั่นแหละเป็นของขวัญที่สุดพิเศษเลย 4. อย่าลืมมีความสุขกับเรื่องอื่นๆอย่าลืมใส่ใจสิ่งรอบตัวตัวเองด้วยนะครับความสุขเล็กๆน้อยๆซ่อนอยู่เต็มไปหมดอาจจะไปเที่ยวกับเพื่อนอยู่กับครอบครัวหางานอดิเรกทำอย่ามัวมานั่งเศร้าเรื่องที่ไม่มีเขาอยู่ข้างๆเพราะนอกจากจะทำให้คุณไม่เครียดไม่นั่งจมปลักคิดมากแล้วการที่เขาเห็นว่าเราสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองไม่งอแงไม่เป็นคนที่ดราม่าก็จะทำให้เราดูเป็นคนรักที่สุดสตรองที่พร้อมจะเข้าใจเขาจริงๆมีเวลาว่างเมื่อไหร่ค่อยมาเจอกันก็ดีเช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมครับสำหรับ4เคล็ดลับรักระยะไกลทำได้รับรองนะครับไม่มีทางเลิกกันส่วนเหตุจำเป็นที่ห่างไกลกันมันก็มีข้อแม้ของเหตุผลนั้นๆนะครับซึ่งบางทีสักวันต้องได้กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างแน่นอนนะครับอย่างไรก็ดีถ้าเพื่อนมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับNakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังอยู่ไกลแฟนหรือว่าห่างแฟนอย่างแน่นอนนะครับสู้ๆนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ